สวัสดีค่ะ Story My Life นะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ หมอเมื่อคืนไม่ได้หลับได้นอนเลยอะกะว่านอนประมาณ หกโมงยี่สิบ เนอะ แล้วจะยาวไปถึงประมาณบ่ายโมง ไก่มาทำเหตุ มาขันแบบรุนแรงมากจนแบบต้อง ต้องดีดตัวออกมา ก็ไม่ได้หลับได้นอน ได้นอนแค่สองชั่วโมง แล้วมันจะมีอาการเหมือนกับเบลอตลอดเวลาตอนเนี้ย ก็ยังไม่หลับแล้วคืนนี้ก็ไม่รู้จะหลับอีกไหม เพราะตอนนี้มันลากยาวมาหลายเดือนแล้วที่ไม่ง่วงเลยอะกลางคืนน่ะ หัวจะปวดหนอ แต่ปกติหมอต้องเท้าความก่อนว่าหมอก็ไม่ค่อยนอนกลางคืนอยู่แล้ว แต่มาช่วงนี้มันหนักเกิน เมื่อก่อนแบบเออสักตีสองตีสามอะไรเงี้ยนี่ต้องสว่างทุกคืน วันนี้ก็ อืม ไม่มีอะไรมากมายค่ะ ชีวิตเรียบง่ายในมุมเดิมๆของหมอ แล้วก็ต้องมาพากย์เสียง เพราะว่า แอปแดงไม่อนุญาตให้ใส่เสียงบางเสียงอีก ติดลิขสิทธิ์อีกนะคะ วันนี้ก็กระเป๋ามินนี่นะคะ พี่มินนี่ สวัสดี ขอให้ทุกคนสวัสดีมีสุขนะคะ จองคิวเช็คดวง สแกน คิว อาร์ Code สมองยังเบลออยู่